สวัสดีครับผมมาแล้วครับบ่าวหน่อยพารวย วันที่ 16 ธันวาคม พศ 2563 วันนี้จะ มาเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พศ 2563 นะครับ ตัวเลข ที่จะนำมาเสนอมี 2 ชุดนะครับก็คือ 829 กับ 920 นะครับ มันเป็นแนวทางนะครับเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะเองนะครับผม นะครับเงินในกระเป๋าของท่าน ถ้าท่านชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม จวดจัด ไปเลยนะครับจวดจวดเลยนะครับ ถ้าชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านเพราะว่าการเสี่ยงโชค เป็น โอกาสในการเสีย 100% นะครับ 100% แต่ท่านผู้ใดถ้าชอบ แนวทางในการเสี่ยงโชคกับบ่าวหน่อยพารวยก็ จัดเลยนะครับ จัดตามผมนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ให้ผ่านนะครับ หากผู้ใดมีโชคมีลาภงวดนี้วันประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ก็มี 829 กับ 920 ถ้าคนไหน ตกเย็นนี้มีโชคมีลาภก็ ร่วมทำบุญสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่หลักชัยนะครับหรือ ท่านพระครูสังฆรักษ์หลักชัยธรรมิวัจโยที่สำนักปฏิบัติธรรม บ้านเหล่าหลวงตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู สถานที่ที่ท่านกำลังก่อสร้างนะครับ ที่บ้านเหล่าหลวงอำเภอบ้านดุงนะครับ มันก็จะเป็น แบบร่างคร่าวๆนะครับ อนาคตจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยกำลัง มีการถมที่ถมดินนะครับปรับดินนะครับ เนี่ยครับ ยังไม่สำเร็จเลยนะครับถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภก็อยากร่วมทำบุญกับสถานที่ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่หลักชัย ธรรมวิจโยนะครับพระครูสังฆรักษ์หลักชัยธรรมวิจโยนะครับ นี่คือหมายเลขบัญชีของท่านนะครับก็ให้ทุกท่าน แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม คนที่ถูกหรือไม่ถูกก็ ถ้าใครมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญก็ ขอให้โอนเข้าบัญชีของ พระเดือนชัยสร้างสุระนะครับผมหมายเลขบัญชี 776 008 6608 นะครับ เพื่อดำรง พุทธศาสนาของเราสืบต่อไปให้ยาวนานนะครับ เนี่ยครับ แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ใครชอบก็ตามกับผมได้นะครับ ช่องบ่าวหน่อยพารวยนะครับผม เนี่ยครับผมให้ดูอีกทีนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ ยังเหลือเวลาอยู่นะครับผม วันนี้กับบ่าวหน่อยพารวยก็ขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องของบ่าวหน่อยพารวยด้วยนะครับผมขอกราบขอบคุณสวัสดีนะครับทุกท่าน